สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายสรายุทธานา
ดิฉันนางสาวสุริพรอารีรักษ์ค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินพริบพรีค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะจะขอเสนอตอนเทวสถานฮินดูแบบของโบราณในวัดกำแพงแลงนะคะ
ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะ ก็ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
วัดกำแพงแลงอยู่ที่ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เดิมเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูแบบขอม ปราสาทหรือปางศิลาแลงที่ยังเหลือให้เห็นเพียงบางส่วน มีซุ้มประตูเรียกว่าโคปุระทั้งสองด้าน ยังอยู่ในสภาพดี บนผนังศิลาปรากฏลวดลายปูนปั้นสมัยธวารวดีที่งดงาม โดยเฉพาะลายมังกรคายนาคและลายกลีบบัวหัวเสา คือต้นแบบของช่างเพชรบุรีที่จะมาศึกษาแนวทางไปปรับใช้ในการผลิตงานศิลปะของตนค่ะ โบราณสถานที่วัดกำแพงแลงถือเป็นโบราณสถานที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเพชรบุรี สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า เมื่อวัฒนธรรมเขมรโบราณเริ่มขยายตัวตามดินแดนแถบนี้ ชุมชนในลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีก็ได้รับอิทธิพลของวัฒนธรรมเขมรโบราณเช่นกันค่ะ
หมู่ปราสาทศิลาแลงนี้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า องค์ เป็นปราสาทจตุรมุขย่อเหลี่ยมไม้สิบสองนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับปราสาทหินพิมายในจังหวัดนครราชสีมา และปรางสามยอดในจังหวัดลพบุรีค่ะ
ค่ะ และในช่วงดังกล่าวนะคะ เมืองเพชรบุรีนะคะ ก็เป็นเมืองร่วมสมัยกับเมืองราชบุรีค่ะ ซึ่งได้พบซากเครื่องปั้นดินเผานะคะ ในสมัยทวารวดีค่ะ
นะคะว่าปราสาทหินวัดกำแพงแลงนี้นะคะ เป็นโบราณสถานที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าภายในกำแพงแลงของปราสาททั้งห้านี้นะคะ จะประกอบด้วยศิลาแลงล้อมรอบอยู่ค่ะ
อ่าและทุกท่านทราบไหมคะว่าในสมัยอยุธยาค่ะ ก็ได้มีการสร้างอุโบสถขึ้น โดยในสมัยนี้ค่ะก็ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมไปไม่มากนักอะค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในรอบวัดนะคะ ก็ยังมีศิลาแลงล้อมรอบอยู่ค่ะ
ว้าว ว้าวจ้าจ้า จ้าจ้า โอ๊ยคิดมากจริงๆโอ๊ยไม่รู้ทำไงฉันควรทำอย่างไรนะเธอจ๋า ฉันไม่กล้ามองตาเพราะว่ากลัวตกหลุมรักเธอ ฉันต้องเก๊กยังไงฉันต้องแกล้งทำไงถึงไม่ดูมากไปนะงานนี้ ฉันก็ตาก็กลัวกลัวตัวเองจะดูไม่ดี เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ ต้องสงวนกิริยาและท่าที แม้ในใจอยากจะกรี๊ดเต็มทีแต่ฉันคงทำได้เพียงในใจ ว้าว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 ก็เธอน่ารักจัง ว้าวว้าวว้าวชอบเธอเธอรู้ไหม แต่ฉันต้องเก็บไว้เพราะเป็นผู้หญิงเดี๋ยวจะดูไม่ดี ว้าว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 อยากบอกรักดังๆว้าวว้าวว้าวจะเป็นไปได้ไหมฉันได้แต่คิดเพราะไม่กล้าพอสักที ฉันไม่กล้าใช้ตาฉันไม่กล้าชวนคุยเพราะกลัวคนข้างกายของเธอรู้ ฉันไม่รู้จริงๆเธอมีใครจับจองหรือยัง ฉันต้องเก๊กยังไงฉันต้องแกล้งทำไงถึงไม่ดูมากไปนะงานนี้ ฉันก็ตาก็กลัวกลัวตัวเองจะดูไม่ดี เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ ต้องสงวนกิริยาและท่าที แม้ในใจอยากจะกรี๊ดเต็มทีแต่ฉันคงทำได้เพียง
และในวันนี้นะคะเราก็ขอจบรายการเพลินพริบพรีเพียงเท่านี้ค่ะ จุ๊บแจงมีจะฝากกับเพื่อนๆไหมคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงเยาวชนไทยนะคะ ให้รู้จักรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยค่ะ และทำนุบำรุงศาสนารวมถึงเออรักษาโบราณสถานที่สำคัญของประเทศไทยเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราได้สืบทอดต่อๆกันไปค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รักเธ ธอเธอไม่รู้ อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้องปิด ความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามอง ก็ไม่เสียใจสักครั้ง